สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดวงชะตาเดือนธันวาคม 2567 ลัคนาราศีกรกฎส่งท้ายปีเก่า งานหนักเงินดีมีโชค อ้าว อย่าเพิ่งตกใจ <laughs> นะอย่าเพิ่งตกใจไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะเงินดีมีโชคทิ้งท้ายไว้นะครับ ไองานหนักเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวเนื้องานทั้งหมด อาจจะเป็นเรื่องของมีอุปสรรค หรือสิ่งยากๆหรือความท้าทายเข้ามาก็ได้นะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปนี้ได้เลยครับ ก่อนอื่นกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้ที่เบอร์ QR Code หรือเบอร์พร้อมเพย์ที่เห็นนี้ได้เลยนะจ๊ะ คลิปนี้สนับสนุนโดยแบรนด์ Fast Tech แบรนด์หิ้งพระอันดับหนึ่งขายดีที่สุดใน Shopee ซึ่งสินค้ารุ่นขายดีก็คือ ตู้พระติดผนังหน้าบานเลื่อน ดีไซน์หน้าบานเลื่อน กั้นสายตาในยามจำเป็น ดีไซน์เป็นตู้พระจัดหิ้งพระให้เป็นสัดส่วน รับน้ำหนักสูงสุดได้ 30 กิโลกรัม ปิดผิวด้วย PVC เช็ดน้ำทำความสะอาดได้ ทำจากไม้ MDF มีความหนาแน่นแข็งแรงมากเป็นพิเศษ สอบถามสั่งซื้อรายละเอียด Line @Fastech Shopee Lazada NocNoc หรือซื้อผ่านช่องทาง YouTube นี้ได้เลยนะติดแท็กผลิตภัณฑ์ Affiliate ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นตัวเด้งๆขึ้นมาเนี่ยนะก็ลองกดเข้าไปดูแล้วก็ลองเลือกสินค้าของ Fastech เข้าได้เลยนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ภาพรวมดูดีอย่างที่บอก เพียงแต่ว่า เนี่ยมันมีดาวเข้าเรือนอริ ดาวเข้าเรือนมรณะ แต่ก็อย่าเพิ่งตกใจทุกสิ่งทุกอย่างมันแก้ไขได้ไม่ต้องกลัวนะครับ อ่านดาวมันต้องอ่านแบบหลายๆชั้นอ่านชั้นเดียวต้องบอกว่าไม่ดี อริอุปสรรคมรณะแปลว่าสูญเสียถูกไหม ไม่ดีหรอกใช่ไหมดาวทั้ง4ดวงเนี่ยเห็นไหมเข้าไปอยู่เนี่ยแต่ อ่านลึกลงไปหลายๆชั้นแล้วจะรู้ว่ามันดี ติดตามเลยทีละดวงทีละดาวนะจ๊ะ เริ่มต้นที่ดาวพระเกตครับ ย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีตุลภพที่4สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวเกตคือดาวเทพดาวทิพย์ดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณโคจรเข้ามาสู่ ภพพันธุ แปลง่ายๆกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้าน เรียกว่ามีสิ่งดีๆเข้ามารับปีใหม่ เข้ามาคือเขาอยู่ไปจนถึงข้ามปีเลยนะ ดาวเกตเนี่ยพันธุคือบ้านที่อยู่อาศัยเกตคือวิญญาณ นะวิญญาณอย่าเพิ่งไปตีความครับดาวเกตเนี่ยตีความไม่ได้ว่าดีหรือร้าย ต้องใช้คำนี้นะ เราก็ต้องตีความว่าเป็นทางที่ดีไว้ก่อน คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันคือสิ่งที่เขาเรียกว่า supernatural คือมันเกินมันสิ่งที่ธรรมชาติ ไม่อธิบายไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น มันเป็นพลังงานบางอย่างที่ไม่สามารถจับต้องได้เข้าใจไหม อยู่ที่ว่าเราจะตีความว่าอะไร ภูตผีปีศาจ เทวดาอารักษ์ บุญกุศล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เนี่ยมีโอกาสเข้ามาทั้งนั้น ทีนี้ต้องดู นะบ้านเรือนของท่าน อะไรก็ตามที่มันเข้ามาแล้วเนี่ย ถ้าเรา ก็เรียกว่าจัดแจงปรับปรุงบ้านเรือนให้ดีเนี่ย มันก็รับสิ่งดีๆทั้งนั้นแหละครับ จะมาดีมาร้ายเข้ามาเจอสิ่งดีเนี่ย จบ ฉะนั้นใครที่มีเขาเรียกว่าในบ้านมีศาลพระภูมิหิ้งพระอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆนะทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดบ้านทำให้มันสดใส เข้าใจไหมทำบ้านให้มันสว่างเข้าไว้อย่าไปกลัวเปลืองไฟ นะ เปิดไฟอะไรให้มันสว่างไว้หน่อยนะอะไรที่มันปิด ประตูหน้าต่างที่มันกั้นแสงมากๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เปิดบ้างให้อากาศถ่ายเทให้แสงแดดเข้า เนี่ยฮวงจุ้ยมันแค่นี้ ไม่ต้องไปวางสิงคู่ละล้านเลยก็เข้าใจไหม นะ ถามว่าอาจารย์ตั๋งเป็นไหมเป็นฮวงจุ้ยเนี่ยเพียงแต่ว่า ไอเรามันไม่ใช่ประเภทแบบ ทำธุรกิจหรือว่าขายของขายสินค้าอะไรขนาดนั้น การจัดมันไม่ได้ยากครับพื้นฐานไม่ต้องแบบเจาะลึก หรือว่าต้องเป็นของวิเศษอะไร หนึ่งความสะอาด นะสองก็คือ มันต้องมีจุดเด่นหรือจุดประธานในบ้านให้มันดี หิ้งพระก็ได้รูปก็ได้รูปถ่ายก็ได้ รูปถ่ายที่มีความหมายดีกับตัวเราเนี่ยตั้งให้มันเด่นในบ้านเนี่ย อันนี้มันยิ่งกว่า วัตถุมงคลใดๆทั้งสิ้น รูปบรรพบุรุษก็ได้นะหรือรูป ที่เราเคารพบูชา พระเกจิ รูปพระพุทธรูปรูปพระมหากษัตริย์ ที่เราเคารพนับถือหรือยังไงก็ตามเนี่ย ให้มันเด่นให้มันสวย ให้มันเข้ามาแล้วรู้สึกโดดเด่นเตะตา แค่นั้นแหละแล้วก็รักษาความสะอาดในบ้าน นะถ้าใครมีหิ้งพระมีศาลพระภูมิ ก็ทำความสะอาดตกแต่งดูแล เข้าใจไหม มันก็เป็นทางแก้ ง่ายๆเลยแค่นี้เลยส่วนรายละเอียดลึกๆเนี่ยมันก็ว่ากันไปตามศาสตร์ครับนะเรื่องทิศดีทิศไม่ดีอะไรอย่างลักษณะแบบนี้ฉะนั้น ดาวเกตเนี่ยมันเป็นสัญญาณแล้วว่า สิ่งดีๆมันกำลังเข้ามานะสิ่งที่ดีเข้ามาแล้วดาวเกตเนี่ยเข้าราศีตุลเนี่ยมันเป็นธาตุลม ซึ่งธาตุลมเนี่ย ดาวเกตจะรุนแรง คือมีฤทธิ์มีเดชอ่ะ เข้าใจไหม บางตำราคือจริงๆแล้วดาวเกตเนี่ยเขาไม่มีตำแหน่งมาตรฐานนะไม่มีตำแหน่งเกษตรไม่มีอุดไม่มีอะไรนะแต่บางคนบอกว่าถ้าดาวเกตเข้า ราศีธาตุลมจะเป็นอุดเข้าราศีธาตุไฟจะเป็นเกษตร อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็แล้วแต่ ครูบาอาจารย์ของแต่ละสำนักเขาถ่ายทอดกัน แต่สำหรับหลักการโหราศาสตร์ไทยแบบเนื้อแท้เนี่ยคือดาวเกตอ่ะจะไม่มีมาตรฐานใดๆเพียงแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องธาตุเนี่ยใช้ได้ เพราะดาวเกตมันเป็นวิญญาณ เมื่อเป็นวิญญาณอ่ะอยู่ในไหนถึงมีกำลังก็อยู่ในลมไง เพราะวิญญาณจะได้ล่องลอยไปไหนมาไหนได้มีฤทธิ์มีเดช ถ้าวิญญาณเนี่ยจับใส่หม้อถ่วงน้ำเนี่ยเป็นไงจบฉะนั้นดาวเกตก็จะหมดฤทธิ์ในขณะที่อยู่ราศีธาตุน้ำ เนี่ยอยู่พิจิกเนี่ยธาตุน้ำ ไม่ค่อยสวย แต่ก็ให้คุณให้โทษเหมือนกัน แต่ไม่แรง ไม่มีกำลัง แต่อันเนี้ยเข้าราศีธาตุลมมีกำลังเลยวิญญาณอ่ะมันลอยอยู่ในอากาศอ่ะแหมมันจะไปไหนก็ได้ถูกไหมทีเนี้ยมันเข้าบ้านราศีกรกฎละ เข้าเรือนพันธุ ก็ได้ไหมฉะนั้น เราก็ต้องดู จัดแจงแต่งบ้านให้มันรับสิ่งดีๆสิ่งงามๆนะไม่ต้องตกใจ ทีนี้ดาวเกตเข้าเรือนดาวศุกร์ใช่ไหม บังเอิญดาวศุกร์ย้ายวันถัดมาครับ วันที่5ธันวาเลยเห็นไหมวันดีใช่ไหมวันที่5ธันวาวันพ่อเลยนะวันพ่อแห่งชาตินะครับ ดาวศุกร์ย้ายเข้ามาเล็งลัคนาชาวราศีกรกฎ แล้วดาวชาวราศีกรกฎเนี่ยมีดาวอังคารรอรับอยู่ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอานี่ลัคนาของท่านก็อยู่ด้วย ดาวศุกร์เป็นดาวที่สำคัญในดวงชะตาของท่าน เพราะเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุหลักทรัพย์บ้าน ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จ ดาวศุกร์โคจรมาอยู่ในราศีมังกรดีครับ เพราะดาวธาตุน้ำเข้าธาตุดิน และที่มันดีมากก็คือมันเล็งมาถึงท่านเนี่ยมันมีดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่มิตรรับอยู่ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาก็สวยงาม ก็สวยงามโชคลาภมาเห็นไหม อังคารมาจากดาวการงาน เจ้าเรือนกัมมะอังคารมาจากปุตตะแปลว่าโครงการสิ่งใหม่ๆเริ่มต้น ศุกร์กับอังคารเขาเป็นคู่มิตรกันอยู่แล้วท่านก็ได้รับผลจากคู่มิตรแบบเต็มที่ เต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอ แล้วย้ายมาเนี่ยดาวจันทร์ซึ่งเป็นดาวตนุรักของท่านเนี่ยรอรับอยู่ดาวศุกร์ศุกร์จันทร์ในคู่อภิรมย์สมฤดี <laughs> นี่ ธันวาเนี่ยก็มันเป็นช่วงปาร์ตี้นะใครยังโสดมีลุ้นนะจ๊ะบอกไว้ก่อนนะแต่มันอาจจะเป็นลักษณะของ ความหวือหวา สำหรับคนโสดนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะสำหรับคนโสดใครที่มีครอบครัวแล้วก็อาจจะ โรแมนติกกับคู่ของเราอะไรอย่างลักษณะแบบนี้โอเค ส่วนคนโสดเนี่ย เหี่ยวเฉามานานเนี่ยมันจะมี เขาเรียกว่ามันเทศกาลรื่นเริงอ่ะในช่วงเดือนธันวาเข้าใจไหม มันก็จะได้เจอผู้คนมากหน้าหลายตาไปกินเลี้ยงกับกลุ่มนั้นไปกินเลี้ยงกับกลุ่มนี้ไปออกสังคมนั้นไปออกสังคมนี้เจอเพื่อนใหม่เจอคนใหม่แนะนำให้รู้จักกัน มันก็อาจจะมีบ้างปิ๊งปังอะไรกันขึ้นมานะเนี่ยอังคารศุกร์กับจันทร์เนี่ยนะมันเล็งกันแบบนี้นะมันอยู่เป็นขนานเดียวกันอย่างนี้นะ อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของอันนี้พูดแบบว่ากันไปตามตำรานะ มันเป็นเรื่องของความเขาเรียกคู่อภิรมย์นะอันนี้พูดแบบเพราะๆเลยนะคู่อภิรมย์ นะ แต่ถ้าแปลความหมายแบบตรงๆมันก็หมายถึง ความสนุกสนานร่าเริงในเรื่องของ ความรักและเซ็กส์พูดตรงๆเลย ก็คือ เบิกบานอะ <laughs> เบิกบานอะนะก็คือมีความชื่นชอบในเรียกว่า ความรักความพึงพอใจและรวมถึงเรื่องเซ็กส์ด้วยนะอันนี้พูดตรงๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ ท่านต้องไปบริหารจัดการเอง ใครที่อย่างที่บอกว่า ต้องการอยู่แล้วอ่ะ มันก็ได้ชื่นชมสมฤดีเขาเรียกคู่อภิรมย์ไงใช่ไหม เฉพาะศุกร์กับจันทร์นะแล้วมีอังคารเข้ามาอีกอังคารกับศุกร์นี่ก็คู่ ตรงๆเลยอันนี้คือคู่เรื่องของ เซ็กส์เลยศุกร์ปากหวานอังคารรับเอา อ่ะคือกลอนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็ใช้คำประมาณ อันเนี้ยให้ไปขยายความต่อ ปากหวานใช่ไหมอันนี้ก็รับเอา มันก็หมายถึงเซ็กนั่นแหละนะแล้วจันทร์ก็คือความพึงพอใจ จันทร์กับศุกร์ก็คือความพึงพอใจฉะนั้น3ดวงนี้รวมกันเนี่ย ก็แปลได้สถานเดียว นะจะได้รับความพึงพอใจในเรื่องของทางเพศเรื่องของ ความรักแล้วก็ เรื่องเซ็กนั่นแหละ นะจ๊ะ นะแต่ถ้าใครที่แบบเฮ้ยไม่โอเคอะ ไม่พร้อมยังไม่เปิดใจ ยังอะไรยังเข็ดอยู่หรือว่ายังแบบอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ก็ระมัดระวังแล้วกันนะใครที่ยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อม ยังไม่อยากเปิดใจอะไรอย่างเงี้ยยังกลัวอยู่ว่า เกิดเผลอไปรักใครแล้วกลัวว่ามันจะเจ็บช้ำ ระกำใจเหมือนที่ผ่านมาอะไรลักษณะแบบนี้นะ ก็ต้องเลือกวางตัวตัดสินใจให้ดีนะครับ ก็แล้วแต่ <laughs> ถือว่าอันนี้ทายกันแบบกลางๆดาวมันทำงานแล้ว ตัวมันอยู่ที่ตัวท่านอย่างที่บอกอะดาวดีดาวร้ายตัวท่านสามารถ รู้ล่วงหน้าได้จากการดูดวงเนี่ยแหละ แต่การตัดสินใจจะรับหรือไม่รับทำหรือไม่ทำ มันอยู่ที่ตัวท่านเองนะจ๊ะ ใครชอบก็จัดไปนะใครไม่ชอบก็หลีกเลี่ยงนะวางตัวให้ดีสมมติกำลังจะเคลิ้มกำลังจะเมาหรืออะไรสนุกสนานแล้วบางทีพอรีบกลับอะไรก็ว่ากันไป เนาะ ว่ากันไปอย่างนี้นะแต่ถ้าใครอยากจะเขาเรียกว่ายันหว่างก็โอเคละนะได้ชื่นชมสมฤดีแน่นอนนะจ๊ะ ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าเอาตรงๆว่าเรื่องของ ถ้าเรื่องของคู่แท้จริงๆเลยนะ ถามว่าตอนนี้ มันยังไม่โอเค 100% นะคะ ผ่านปีหน้าไปสักนิดได้ไหม ผ่าน <laughs> สำหรับคนที่อายุน้อยมันรอได้ไหมอายุมากมันรอไม่ได้อ่ะว่ากันไป ถ้าว่ากันตามตรงๆนะตามตำราตอนนี้คือดาวปัตตานีของคุณคือดาวเสาร์มันมรณะอยู่ มันมรณะอยู่ถ้าคุณจะมีคู่คุณอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงย้ายถิ่นฐานหรืออาจจะไปเจอคนต่างชาติต่างภาษา อันนี้แก้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ย ท่าทางอ่ะมันไม่มีทางหรอกที่คนต่างชาติต่างภาษาจะมาเป็นคู่เราหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ หนึ่งมันต้องรอดาวเสาร์ย้ายไปอยู่ราศีมีนให้มัน พฤษภาปี68อ่ะนะจ๊ะ68ก็ยังไม่ดีเพราะเดี๋ยวดาวเสาร์เนี่ย ย้ายไปราศีมีนปุ๊บนะสิงหา68มันย้ายกลับมาอยู่ตรงนี้อีกไม่โอเคเท่าไหร่ แต่ถ้าปี69เนี่ยดาวเสาร์ปุ๊บไปอยู่ตรงนี้ชัวร์ๆแล้วนะขณะที่ดาวพฤหัสเนี่ยปี68อยู่ภพวินาศและเดี๋ยวดาวปี69เนี่ย ทับลัคนาอันนี้แหละ รอได้ไหมล่ะ69นู่นน่ะ <laughs> ปี69เนี่ยชัวร์ นะจ๊ะ ดาวพฤหัสทับลัคเนี่ย ดี ใครจะมีคู่ตอนนั้นใครจะแต่งงานตอนนั้นก็โอเค นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่สวย แต่ถ้าเกิดว่า เรา free hand แล้วอะฟรีสไตล์แล้วคือลักษณะว่า ก็ไม่เป็นไรอะก็คบไปคบหาดูใจกันไม่ใช่ก็เปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยคนสมัยใหม่บางทีก็คิดแบบนี้ไม่สนไม่แคร์ ใช่ไหม ก็ลองดูอะ ถูกอกถูกใจพึงพอใจอะก็ลองคบดู คบแล้วไปไม่รอดไปไม่ดี ก็รอปีใหม่จบคนใหม่ ง่ายๆ อันเนี้ยดวงดาวมันเป็นตัวเขาเรียกว่าทิศทางเฉยๆ ส่วนคนที่กำหนดให้มันไปทิศนั้นหรือไปทางนั้นทางนี้เนี่ยคือตัวท่าน เช่นเดียวกันนะจ๊ะ ดาวอาทิตย์16ธันวาเข้าสู่เรือนอริอันนี้แหละที่มาละในเรื่องของงานยากเพราะดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงินครับ เข้าสู่เรือนอริ แปลว่า แปลตรงๆการเงินติดขัด ก็ดาวการเงินไปอยู่เรือนอริ ติดขัด แต่บังเอิญไอ้ดาวเจ้าเรือนอริก็คือดาวพฤหัสมันอยู่ลาภะอะครับ เห็นไหม แสดงว่าเรื่องเงินเนี่ย ไอ้ได้เนี่ยมันได้แน่ ได้เนี่ยมันได้แน่ ถ้าเกิดว่าได้ก่อน16ธันวาเนี่ยชัวร์ แต่ถ้าเกิดว่าหลัง16ธันวาเนี่ยนะ อาจจะดีเลย์อาจจะเลื่อนอาจจะอะไรคือหลังปีใหม่อ่ะ เพราะดาวการเงินเนี่ย ใช่ไหมมันไปตกอลิอลิแปลว่ามีอุปสรรคขัดขวางล่าช้าดีเลย์ แต่ถามว่าได้ไหมได้ไม่ถึงขั้น ถูกแคนเซิลหรือไม่ถึงขั้นถูกโกงถูกเบี้ยว เพราะดาวพฤหัสยังไงมันอยู่ภพลาภะไม่ต้องกลัว นะพฤหัสอยู่เรือนศุกร์ศุกร์ก็มาอยู่ตรงนี้เนี่ยยังอยู่คู่มิตรอยู่เห็นไหมสวยงาม อันนี้ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคนะเพราะยังไงก็ตามอ่ะท่านกำลังได้งานอยู่เพราะดาวอังคารดาวการงานมากุมมาทับลัคนาท่านเนี่ย มันก็เด่นเรื่องงานแล้วก็เรื่องงานใหม่ๆโครงการใหม่ๆเสมอ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้อาจจะว่า ถ้าต้องใช้เงินทุน นะ หรือบางทีท่านกำลังได้งานใหม่ ไอ้เงินเดือนอะไรลักษณะแบบนี้มันอาจจะเลทมันอาจจะดีเลย์บางคนอาจจะแบบเฮ้ย3 เดือนถึงได้ตกเบิกอะไรลักษณะแบบนี้นะอันนี้แยกย่อยกันไปนะบางคนเริ่มงานใหม่ อาจจะต้องทดลองงาน อะไรเงี้ยได้เงินที่แบบ ได้เงินแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยอาจจะดีเลย์ไปอาจจะได้เขาเรียกว่า3 เดือนแรกเนี่ยเป็นรับเงินเดือนไปสัก 60% ของเงินเดือน เต็มเนี้ยทดลองงานก่อนหรืออะไรก่อนลักษณะแบบนี้เป็นไปได้หรือใครที่เป็นทำโครงการที่แบบ ปิดจบโครงการแล้วได้เงินอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะต้องรอ หรือรอเงินมาทำโครงการรอเงินมาลงทุนก็กำลังติดขัด บางคนอาจจะรอแบบเข้าใจไหม ทองขึ้นหุ้นขึ้นถึงจะเอากำไรมาลงทุนต่อมาเติมพอร์ตต่อมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องรอไปก่อนนะครับแต่ถามว่าได้ไหมได้ ล้มเหลวไหมไม่ล้มเหลว สำเร็จเพราะมันอยู่ในภพลาภะ เพียงแต่มัน delay แล้วมันช้าไปหน่อย แล้วก็ไม่ได้แบบรุนแรงเข้าใจไหม ไม่ได้แบบ ติดขัดมีปัญหา เพราะยังไงดาวอาทิตย์เนี่ยมันเข้าบ้านดาวพฤหัสอาทิตย์เป็นมิตรกับครูครับไม่ต้องกลัว หรือคุณเจอปัญหาใดก็แล้วแต่ อาจจะต้องใช้ เงินเข้าไปแก้ไข เข้าใจไหม อาจจะมีเรื่องที่ต้องจ่ายเงินเพื่อแก้ปัญหา โอ้โห108เลย จะให้ทายยังไงอะได้ทั้งนั้นอะ ซ่อมรถซ่อมบ้าน เอาเงินไปซื้อคอร์สเรียน เราไม่รู้อะเรื่องนี้เราไม่รู้ ไปโรงเรียนแม่งเลยอะไรลักษณะแบบนี้เข้าใจไหม หรือจ้างคนมาแก้ปัญหาให้เราก็ต้องใช้เงินเนี่ยอาจจะเป็นแนวนี้ก็ได้นะจ๊ะ แค่นี้เองติดขัดนิดหน่อย นะครับถึงได้บอกว่างานหนักเงินดีมีโชคไม่ต้องกลัว นะงานหนักก็เดี๋ยวอธิบายให้อีกที ทีนี้จุดนี้น่าสนใจครับดาวศุกร์ย้ายเข้าเรือนมรณะ พันธุมรณะ แปลว่าอะไรเดินทางครับ30 ธันวาเนี่ยหลายคนอาจจะมีแผน ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ ใช่ไหม บางคนอาจขี้เกียจอยู่ฉลองปีใหม่ที่เมืองไทยหนีไปต่างประเทศซะหน่อยก็พันธุลาภะย้ายถิ่นฐานไงใช่ไหมย้ายชั่วคราว นะย้ายชั่วคราว นิดหน่อยเท่านั้น นะหรือบางคนอาจจะเฮ้ยปัญหามันเยอะว่ะอยู่แล้วเดี๋ยวคนนั้นคนนี้เนี่ยเห็นไหม อยู่เดี๋ยวคนนั้นคนนี้ยืมเงินเดี๋ยวคนนั้นคนนี้มันวุ่นวายอะไรเงี้ยเอ้ยหนีไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆหรือไปต่างประเทศเลยก็ได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็โชคลาภก็มาจากทางไกลด้วยไม่ต้องกลัวเพราะทั้งดาวศุกร์และดาวเสาร์เนี่ยมันอยู่บ้านราหู แต่ราหูในดวงชะตาท่านนะตอนนี้อยู่ภพที่9ภพสุภะ เป็นอัมพุอุดมเกณฑ์ มันเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ไม่ต้องกลัวอยู่บ้านใครบ้านพฤหัสพฤหัสลาภะ แล้วดูดิ ลาศุกร์อยู่เรือนราหูราหูอยู่เรือนพฤหัสพฤหัสอยู่เรือนศุกร์อย่างนี้เขาเรียกว่าปริวัติเกษตร พอเป็นปริวัติเกษตรก็แปลว่า ดาวศุกร์ก็เป็นเกษตร ราหูก็เป็นเกษตรพฤหัสก็เป็นเกษตร ก็ส่งเสริมดวงชะตาเข้าไปอีก เนี่ยอ่านชั้นเดียวร้าย พันธุมรณะแปลว่าอะไรย้ายบ้านเปลี่ยนที่เดินทาง ถูกไหม แต่เนี่ยพออ่านลึกๆไปอ่ะดูสิละศุกร์มันอยู่บ้านราหู ราหูหนึ่งได้อุดมเกณฑ์ไม่เสียแล้วแหละ ใช่ไหมอยู่เรือนพฤหัสพฤหัสอยู่ลาภะยังไงก็จบที่ลาภะแล้วลาภะก็มาอยู่เรือนราหู สามดวงเนี้ยศุกร์พฤหัสราหูเนี่ยมันเป็นปริวัติเกษตรกัน ฉะนั้นงวดวันที่30ไม่แน่ใช่ไหม30 ธันวาเนี่ยน่าจะเป็นวัน ออกรางวัลนะ เพราะว่า ปีใหม่เนี่ยเขาจะเลื่อนมาเป็น30 ธันวาปีนี้เป็นอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้า รางวัลเนี่ยลอตเตอรี่ออก30 ธันวานะ ลัคนาราศีกรกฎไม่ต้องคิดมากเลย <laughs> 6 5 8เนี่ยสวยเลยปริวัติเกษตรกันดูดีครับดูดีนะ สงสัยอย่างน้อยศุกร์ก็มาถ้าเกิดว่า30 ธันวาเป็นวันลอตเตอรี่ออกนะดาวศุกร์มาแน่พอย้ายนะโอเค ประมาณนี้ ภาพรวมเกิดอีกภาพรวมอีกนิดนึงเดี๋ยวจะงงไม่เห็นภาพรูปดวงเนี่ยท่านได้ดวงเนี่ยยันสิ้นปีเลยคือตรีโกณธาตุน้ำสวยงามตามท้องเรื่อง ราหูกับอังคารก็เป็นคู่ธาตุกัน อังคารมาจากเรือนการงานมาทับลัคนาท่านเนี่ยได้ตำแหน่งดีครับมหัทธกรรมโกลาเลิกโยกหลังด้วยดาวพฤหัสลาภะเนี่ยดวงมันแข็ง ลัคนาราศีกรกฎและธาตุน้ำเนี่ย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบมีปัญหาติดข่งติดขัดอะไรเล็กๆน้อยๆที่กล่าวมาข้างต้นเนี่ย มันก็ผ่านไปได้อะ คือการได้ดวงตรีโกณธาตุน้ำอะธาตุน้ำแปลว่าสะดวกสบายราบรื่น ฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวอะไรให้มันวุ่นวาย นะปีใหม่ก็ผ่อนคลายสบายๆบ้างแต่ว่าอาจจะมีเรื่องงานหนักหรือมีเรื่องเงินเข้ามาให้ต้องแบบติดขัดมีปัญหาให้ต้องคิดให้ต้องอ่านอะไรก็ ค่อยๆแก้ไปนะแต่มันดูแล้วอ่ะมันสบายๆไม่ต้องซีเรียสมากนะอย่าไปเครียดนะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ เดือนธันวาส่งท้ายปีเก่าขอให้มีความสุขและโชคดีทุกท่านนะจ๊ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code หรือเบอร์พร้อมเพย์ที่เห็นนี่แหละ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์หิ้งพระด้วย Fast Tech นะครับติดแท็กผลิตภัณฑ์ไว้แล้วนะเนี่ยจัดบ้านให้ดีนะมีหิ้งพระดีๆสักอัน ติดผนัง นะจะวางพระก็ได้วางกรอบรูปก็ได้ นะสวยงามก็ลองไปเลือกดู ดวงชะตาเดือนธันวาคม 2567 ลัคนาราศีกรกฎส่งท้ายปีเก่าถึงงานจะหนักแต่เงินดีมีโชค ดวงเฮงปังรวยต้อนรับปีใหม่ครับสวัสดีครับ